ได้สิ่งนี้แต่ใดมา
ลุงพล
เออช่างใหญ่ตัดให้
มันหัก
จัดให้เลย
มันหัก
โอ้มันหักไปลูก
หักสวย
อืมเออ
อ้าว
ก็เลย
มันยันอ้อยมันตก
ก็เลยกันนักกันหนาเนี่ยฮะ
อย่าเข้ามาใกล้
มากินข้าวกันทุกคน
เฮ้ยแน่
แหมมินกินข้าวไหม กินข้าวไหมเนี่ย
ไม่
กินข้าวก่อนมาลูกยังกินน้อยน่ะ
ก็เบ้นมากๆเลย
กินอ้อยก่อนกิน
เพิ่นนั้นเด้ลุงเพิ่นไปซื้อมะขาม
จะปอกอะไรไหมใครเขาปอกแบบนั้นปอกอ้อย มันแข็งนะอันนี้มันนี่
อืม
ปอกอ้อยใครไม่ปอกมันล่ะ
น้องคอยบอกให้บอกให้
ปอกอ้อย นะปอกอ้อยปอกออกเยอะๆเลยปอกอ้อยนะ
ท่าตาท่าปะ
อืม
ท่าเออ
ปอกอ้อยเขาไม่เอา
เพิ่มเต้ามาเพิ่มมันบอก
หมออ้อยมาแล้วจ้า
มามันมาเฉลยไอ้ตัวแต่งหน้ามันนะ
ไม่ดีคือนำของหมูของหมูของหมู
อืม
อ่ะเฮ้ยอ๋อซ้อน
ของหมูมันกินแล้ว
โอเคมักจัง
เอา
อ่า
ขนมเลยไม่สนเลยเอาไป
ชอบไหม ชอบไหม
มักสวยมักงาม
เดี๋ยวมือ
ไปนั่งลง
บาดมือนะ
เข้าไปกิน
เมื่อแม่เอาตัวหอยอย่างเราเจอหนาว
เข้าไปกิน
อยากกินหมออ้อย
นั้นหนาวต่าง
เออแล้วค่อยกิน
เอาแบบตุ๊กตาทูเฮวันท่านแม่เจอ
มาต้องกินข้าวลูกมา
ตีนน่ะ
มากันหน่อย
อืม
ตีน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 
กินหมออ้อย
ตีน
อืมเอามือหยิบเอา
กินไหมกินไหมทำไหม
โอ้แห่ทับกระใจบ่
น้ำมันแข็ง
ไม่กิน
มันแข็ง อันนี้นี่
ไหนข้าวโพด
ข้าวข้าวโพดคือเลยค่ะ
นี่นี่
อ้อยเขาเรียกอ้อย
ทำเลย ไข่ไข่เอาลูก
อยากกินข้าวอ้อย
ไข่เอาลูก
เขาจะลองกินเบิ้งนี่แหละหุ่จัก
ตีน
กินข้าวอ้อย
ตรงเฮียมันมันน้อยอะเด็
เออ
เอาอีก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 อ้ำ
เดี๋ยวเพื่อนจะมาว่า
อืม
ของเด็กของผู้ใหญ่ไม่ใช่ของเด็กเบิ่ง
อ้ำ
อ๋อมา
เอาแล้ว
อ๋อได้
อ้ำเลย
อ่ะนึ่งผัก
เอา
นึ่งผักพ่อยพ่อยไปข้างทั้งนั้น ไปข้างทั้งนั้น
เดี๋ยวพาไปส่ง
เดี๋ยวเข้าไปทางหนอง
เดี๋ยวพาไปส่งน้ำมันยังแตกแนกแนกอยู่มันหนาว
โอ้ยหนาวไปนะ
หนึ่งเทพพักบอก
เออนึ่งผักปลาค่ะ
แข็ง
ตอนกินไหม
อันนี้นี่นี่นุ่มๆนี่นุ่มๆ อืม
อืมอ้าวตัวตัวเธออันพักกระเดาเถอะเนาะพูด
ไปแล้วมาแล้ว จ้า เดี๋ยวค่อยอุ่นอันนี้ก่อน อุ่นปลา
แก้มโดนอะไร
เดี๋ยวยังกินข้าวแป้งค่ะ
ถ้า ถ้าอะไรใส่
ปลาสุกจังมาเนาะ
อันนี้ว่าซื้อมาฝากวันพากันไข่
เออปลากระซื้อมาตั้งงานกับชาติแล้วลูก
อืม
ซื้อมาเมื่อวานนี้
ไปใส่หวานนะไปหวาน
ปลาแบบว่านี้เออน้ำมันไม่ได้ทำกุ้งเนาะตอง
ไม่เลย
ท่าถึงกุ้ง
นี่ตัวไหนไม่แม่ทำกุ้ง
อ่ะเฮ้ยตักเซอร์กุ้งมดบ่
พักมันกินแล้วให้มันเย็นดีกว่า
ไม่ไม่ลาดน้ำไปลูก
ทุกหรือเปล่า
ย่างย่างก็อุ่นปลาอีก
มีน้อยผักหวานเนี่ย
ปลาย่าง
ผักอร่อย
มันกินน้ำแดงแล้ว
โอ้ยไปกินของหวานแล้ว
มันที่โกคุณตุ๊กกี้ไม่มาป่ะเรียกอยู่
เป่าก่อนนะ เป่าก่อนนะ
มานะจิโกเอาแคบหมูมานะลุง
เป่าก่อนนะ อืม อืม
มาป้าที่บ้านนะมา
อะไรกินเลยไปทีหลัง
ไอ้คือเขา
ทำในสวนนะบนนี้นะ
ป้าป้าเออ
อืม
โอ้
อันพัก
อืม
อันนั้นนะป้าเจ้าเราเขายังไม่ได้อันนั้นนะป้าที่บ้านเขาว่ายังไม่มีสุขภาพแล้วเขาเลยไม่เอามา
นี่เหรอ อะไร
เออข้างหลังเรือ
ป้าสองตอนนะ
แล้วแจ้วเขาไม่ได้หรอ
พักน่ะ เอาพี่บุ
แจ้วบอกเขาอ่ะเขาพูด
ได้
รู้เมื่อกี้เลยพักน่ะมีแบ่งให้ป่ะเอาเลย
ขายได้บ่
คือคือเดือดมากลุง
อืม
เจ้าบอกอยู่ตู้เย็น
ไม่ถึงแล้วครับ
เอาลงนี่หน่อยลงให้แม่หน่อย
อืมไม่ถึงเลย
ย่าไปเอาปลาออกไปเลย
อืม
ปลามันไม่สุก
ร้อนร้อน
ร้อนนะลูกเด้อ
กลัวมันไม่สุกก็เลยไม่เอาลงมากลัวมันนานกว่าผัก
เข้าแล้ว
อยู่หันล่ะ
มันจะกินผักก็กินผักเลย
กินยอดครับ
อ่ะไปเพื่อไปเองเพื่อไปเอง
เดี๋ยวเอาน้ำมา
ครับรู้รู้เป่ากันเป่ากัน
เอาลุง
จ้าจ้าจ้า
ลุงนะ
ตักตักตักเอาเลยตักชื่อหันล่ะตักชื่อข้างๆนะข้างๆนึ่งผักนะ
จ้ามันร้อนเนี่ยมันร้อนเนี่ยเอากัน
มีเด้อน้ำเด้อ
ผักข้างนี่ก็ได้เป็น
ตักเลยเบน
ผักข้าง
เป่าซะก่อนเด้ออย่าทำคนหนาวคนเป่า
เอา
อืม
เอาเอาเย็นแล้ว
แล้วเขาเอาหยอดแก้มถ้าอ้วนๆอ้วนๆบ่มีบ่ให้ลาโอ้ยเอาหยอด
เอาอยู่บ่ อืมตักอีเมตักไปทางประเต็น
อ่อนอยู่
แข็งๆให้มัน
อ่อนลอกแล้ว
ชื่อข้างๆตำมะทู
ลอกแล้ว
เจ้ว
อ๋อแจ้วนะบอก
เจ้วไปเด้เออ
อันนี้จ่ายอันนี้ก็ได้นี่
พวกอันนี้เดี๋ยว
มันจะขมไม่เห็นจำผิดผิดมอง
มากองหน้าวาดซุกเหรอวะ
อ๋อ
ปีนี้นะมะกอกอีกเด้อลุงเอ้ย
เห็นบ่หน้าวาดอ่ะ
อันน่ะหน้าเขาไอ้ดื่มก็ไม่ได้
เดี๋ยวหานำบ่
เออยังมองเลี้ยงเก่าอ่ะประปานน่ะ
เออหน้าอันนั้นหน้าประสายหน้า
อืม
หน้าแม่แม่โดม
ไม่ได้ ไม่ได้เป็นเนี่ยลูก
ก็ได้บ่
ลูกเลิกก็อึด
ไม่ได้
แล้วของลุงเดือนเด้
เออนะหันนะ
ไม่ได้คือเดี๋ยวก็ไปเบิ้งมาแหละสำรวจมาแล้ว
ว่าคือเดียวบ่
อืม
โอ้
มันเป็นปีมันอยู่มั้ง
อืม
เรื่องมันก็แต่ว่าเงืดแต่อันปกติน่ะหน้าไอ้ดื่มแล้วก็โอ้ยกินมาไปทน
เออ
มีการเนี่ยก็ไปเก็บมา
ไม่ได้ทำกับข้าวมันอยู่ไม่ได้อู้ไม่ได้กินผักเก่งเถอะเด้อบ่สุดยอด
หวานหวาน
สุดยอดเลย กินผักสุดยอดไม่เหมือนทางกะหล่ำแต่ว่ามันแบบกินผักกะหล่ำกันหน่อยอืม
ไปที่บ้านมั้ย
อืม
เนี่ย
อะไรกินเลยกินเลย
นกนี่นกนี่
ฮะ
นกกระทาน
อยู่นี่อยู่ใน
เอาแย่
ไม่โดน
มีหนอนด้วยแล้วก็มันยังอัน
กินเปล่า
อักไม่ได้ซื้อยา
นกกระทาพันไข่อ่ะ มันไข่มัน
ได้
หนู
แก่แล้ว
มันกินหนอนด้วย
กินนี่อย่าท้องเสียเมื่อคืน
อ้าว
หนอนมันรั่วๆแล้ว
มีก็มันกิน
เราต้องกับพี่พลอยอ่ะ
มันกินหลาน แล้วมันละกินเพนเลย
หืม
มันก็กินอยู่กับเรานี่แหละ
เราต้องกับนั่งตรงนั้นแหละ
ไส้กรอกนะ
นั่งกับพวกก็ได้
อืม
พี่พลอยอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ไม่กิน
มันหมักเยอะไปบอก
เออ
เอาเลย
พี่
บ้านถึงนี้แล้ว
ผักหวานนะ
ร้อน ร้อน
เนอะอร่อยนะลุงผัก
ร้อน
หวาน
มันหย่อนไปสองอันน้องเสียมันมาแก้มเข้าไปนอนจะเว้นไม่ได้เว้นถึงเลยที่ห้าทุ่มนอนห้าทุ่ม
เอาอย่ามาถูใส่พี่เลิกอะไรอ่ะ
กินกุ้ง
น้ำตาลเหรอ
ไม่ใช่ตำถั่ว
น้ำเกลือ
ต้มตำหรือตำถั่ว
น้ำตาล
ไม่ใช่ตำถั่ว
จมปัว
มายังที่โกนะ
จมปัวนั่งเฉยๆ
มาแล้ว
มันมากินบ่
ไม่กินเขากินกินไก่มาแล้ว
เออนั่งดี
เอาละ
ลูกกินเขาก็
ไม่เข้าหรอก
กินไก่มาแล้ว
เขาสอบเป็นเขาเที่ยงเขาเที่ยงเป็นเขาแรง
เอาปลาที่นู่นเอาปลาเผาก่อนนะ
ไม่เอาให้สองถุง
ฮะ
เอาให้สองหนุ่ม
ปลาเผาเหรอปลาเนี่ยเหรอ
นี่ไงเอาปลาตักมาให้ไอ้มินมากินข้าวไอ้มินกินข้าวหรือยัง
มาประดานมาหายัง
กินแล้วกระปอนเหรอ
บอกป้อนอะไรบอก
มามายังประดา
มาแล้ว
ไปเถอะ
มาจะไปล่ำแล้วแล้ว
อืม
อะไรอ่ะ
ๆปลา
อะไร
ไปชอบมันไปชอบไปเลย
แจ่ว
อะไรอ่ะ
ไปชอบไปเลยปหกนะตัว
อะไร อะไรเนี่ย
โอเล็อืม
โอ้ยอันน้ำพักมันยกจมูก
เราเราอุ่นเนี่ยเหรอ
อะไรอ่ะ
ลุกขึ้นลูก
มันก็ไม่นานสุกแล้วมั้ง
แล้วอยู่ก็เอาปลาเผาอะไรมาสองตัวแล้วมาเขา
มันหยดใส่หัว นั่งดี
อ๋อ
ปลามันสดสองตัวนั่นนะ
คำนี้ก็เราเจอข้างนี้เลยค่ะ
โอ้ยมือนั้นป่นปลาหมดเสียบเขาว่า
ก้นป่า
เออป่นปลาเขาไปคือเขา
ๆเป็นอาหารแน่สิ
ก้น ก้นป่าเราเนี่ย
กินแล้วลอกใต้
นึ่งพักพร้อม
อืม
เมื่อนั้นน่ะ
ทอดไก่ทอดไข่ดาวทอดไข่ไข่ดาว
แล้วก็ห้าวเดียวเนาะ
อืม
ไข่เจียวไข่ดาวเลย
เอา
อืมลองหน่อย
มัดปีด
เมื่อนั้นนะเอานึ่งพักโอ้นี่แหละผมชอบมันบอก
อืมนี่แหละ
บักมุน
บอกว่าย่าเอาของแปลกๆเอาใหม่ๆไปให้เขากินมั่ง
เอาไปได้วะ
เออกินเมด
ย่า
เอาผักมาเอาปลาไปทั้งพุ่น
เขาว่าเขามากเขาว่า
กินปลาไหมลูก
อะไรอ่ะ
เอาปลาไปทั้งพุ่น
ปลา
นึ่งพักกับป่นปลาเมื่อนั้นนะครับไปเถอะ
ไป ปลา
กินปลาไหม
เอาปลาตักปลาเอากินปลา
หึกินปลาไหมลูกอ่ะนั่งนั่ง
ตาลุงพล
ตักปลาลุงพล
กินกินผัก
ก็แต่ซื้อมา
อยากนั่งกับพี่โพจังเลยอ่ะ
มันด่าโอ้
เออก็นั่งอยู่แล้วไง
ยสตรอเบอรี่
ไอ้ไงอยากนั่งกับพี่จังจังเลยอ่ะตองกินข้าวอยู่อยากนั่งกับพี่จังจังเลยอ่ะตองกินข้าวอยู่อยากนั่งตรงเตียง
เออ เวลากินข้าวเราไม่นั่งตักลูก ไม่นั่งตัก
นั่งใครนั่งมัน
นั่งตรง
อันนี้ไม่พี่เอ็ดกับป้อยหรอปะ
อย่าเอาลง เอา
มี
ภาษา
ภาษาให้มาเนอะ
อะไรมากแล้วพี่ก็เห็น
เอาลง
แกงน้ำจืดก็เห็นตำแจ่วถึงไม่ได้
แหม
อย่ายุ่งเลย
อย่าทำไม่สวยเลย
นั่งดีๆลูกไม่เสียอย่าอ้า
แม่พี่ครับ
นี่แจ่วมาตำแจ่วแจ่วแจ่วถึง
เอาลง นิสัยไม่ดี เอาลง
ตีเลย
นั่งดีๆลูก
หยิบแป้งเลย
นั่งดีนั่งเมื่อ
ไปทับขาเขาทำไมเออนั่งอย่างนี้อยู่เฉย
เอาหนังมาออกกันแน่
กินรสมันยังได้ความเค็ม
โอ้ยมันใหม่นี่เหรอ
อันนั้นเราบอกไว้ก็รถ
มา
จะตอบรถ
ๆอย่ายัน
เออเกี่ยวออก
สิบนาทีแล้ว
โอเค
ก็อยาก.